โนดสิงหราชยอดพิชิตชัยชนกับข้าวเพชรณรงค์โนดสิงหราชชนกับขาวเพชรณรงค์
เดียว
โนดสิงหราชนะครับโนดสิงหราชยอดพิชิตชัยเรื่อยแหลมราชนะครับ
การได้ของ
จากวัดไส้ครับจากวัดไส้
ค่ะ
โนดสิงหราชยอดพิชิตชัยเรื่อยแหลมราช
ต้องเราได้
ของน้องซาตราวุธวัดไส้จากวัดไส้นครศรีธรรมราชครับ อูนี้จน620,000 บาทครับ620,000 บาท
ยาบ
ข้าววุฒิชัยนะครับข้าววุฒิชัยครับ
ขาแรมรา
ข้าวไม่แล้วนะครับข้าววุฒิชัย
กับข้าว
ของนายนารงค์
โอ้
จังหวัดตรังนะครับ
ใจหลังนะคะ
ของนายวุฒิชัยจังหวัดตรังครับ
สัญญากัน
ข้าวเพชรนารงค์นายวุฒิชัยจังหวัดตรังครับ ข้าวเพชรนารงค์นายวุฒิชัยจังหวัดตรังว่ากันว่าจริงๆแล้วว่าแต่นี้ก็คือของคุณราวัน จุ่มส่งซูซูกินั่นเองครับ ตอนมันไม่เคยแพ้มันเคยแพ้มาแล้วนะครับตอนมันไม่แพ้คุณราวันก็ซื้อ600,000 บาทนะครับ แต่เขาไม่ขายนะครับก็บอกว่าหลังจากแพ้แล้วคุณตะวันก็ซื้อมาอีกทีแล้วครับ200,000ครับในราคา200,000ว่าแพ้ครับ แต่ซื้อมาราคาทาง200,000ครับ ตั้งใจจนครับตั้งใจจนเดี๋ยวนี้ตัวไม่เสียเปรียบนะครับ แต่ เรียมหลานมันก็ยึดไป2 ปีแล้วครับตัวดำนะครับ
อยากจะมีความอยากเลี้ยงตามตัวทองแดงอยู่ข้าง
ครับ เป็นแดงในจอทีวีนี่ก็คือข้าวเพชรณรงค์ข้าวเพชรณรงค์ในวุฒิชัยจังหวัดตรังเลยครับ ควายดำมันจากแหลมหลาดวัดไส้ครับ เขาเดี๋ยวไอ้แหลมหลาดแหลมหลาด แดงกับดำดำกับแดงฝากหายนะครับแรกกันไหน กรรมการเต๋าครับไอ้สัญญาณวัวต่อวัวเลยนะครับ
จับแล้วค่ะจับแล้ว
9เป็นต่อ18นะครับก่อนว่างไอ้ข้าวตุ้งเลยครับ นี่โดนกลาง มันไม่เคยแพ้นะครับแหลมหลาดนี้เลยถึงว่าครับ ที่มีชื่อเสียงกระดูกดีด้วยนะครับ ตัวเล็กแต่ว่ามันก็แข็งแกร่งนะครับ เจ็ดไป2 ปีประมาณน่ากูจนไม่ได้นะครับไม่ใช่ครับว่ามันจะไม่ได้
อาจารย์ข้าวนี่ดูใจสักนิดไหม
ไอ้แดงตรงครับ
นี่ถ้ากินข้าวป่านนี้ไม่ถึงที่เลยค่ะไม่ได้สักกูได้กัน
ตรงนักนะ
นี่ค่ะเรียนร่องจะโมง
ครับข้าวนี่เคยแพ้มาแล้วนะ เด้ไอ้ข้าวหันกลับไป ราคาขึ้นเลยนะครับจากเป็นรอง18ขึ้น19แล้วควายดำครับ เลี้ยว ปลายยอดนำไปก่อน ผู้รายเขานะครับควายดำนี่บอกเลยก่อนและผู้รายปัจจุบันกันนั่นแหละ
ผู้ร้ายกับโจรนี่มันกันไหมคะอาจารย์
ไม่เหมือนกัน นี่ครับลังมา แหลมหลาดับเลยครับแหลมหลาตัวดำนะครับแหลมหลาตัวดำ
โจรมาด้านนางเอกก่อนค่ะตัวตวง
ไอ้ข้าวจีไป
พอโจรด้านนางเอกที่โจรจะกลายเป็นพระเอกในทันทีค่ะ
กดไป นี่ไอ้แดง
ลายเลยเฮ็ดนะคะลายเลยเฮ็ดถูกเรื่องเป็นเรื่อง
ปลายยอดมันก็ไม่ตรงขึ้นก็ไม่ขึ้นกลางก็ไม่มี
ตัวนี้ของต้องยังไม่ นะคะนี่เป็นตัวนี้ของแกนะคะ
ควายดำไม่กลัวนะครับ นี่เตะไป ไอ้ดำมีปลายยอด
ดอกไม้งามยังมีพี่เสื้อมาตอมเยอะดี
นี่ ไอ้แดงตีขึ้นไป กดไปบน
ชอบก็ขึ้น
ไอ้แดงกดไปบนมีปลายยอดแควกหน้าตีแล้ว
ปีเพว่า ปีเพตัวขึ้น
ไป ตีขึ้นไป นี่ไอ้จีไปไอ้แดงตีขึ้นไป
สวัสดีค่ะคุณท่านค่ะ
ไอ้ข้าวก็มีประโยชน์โตต่อไปมั้งแต่ไม่นักไม่แน่นแต่ไหน
เย้
ไอ้ดำกัดมาไอ้ข้าวพาไป ข้าวได้นำนักเลยครับรูปร่างดีใหญ่ว่า นี่ไอ้ข้าวพาไป นี่ ข้าวไม่เอาเลย ตายข้าวบีก็มันก็มีทิศลุนมีทิศเสี้ยว
โอ้
นี
เราด้วย
่ไอ้ข้าวเทไปข้าวเทไป ข้าวเทไป ข้าวผ้าไปเนี่ย ตายข้าวปลำตัวก็มันก็มีทิศลุนมีเสี้ยวครับ มีทิศลุนมีทิศเสี้ยวครับตายข้าวปลำก็มัน
เนื้อเหตุ
ไอ้ข้าวมัดอ่ะ ไอ้ข้าวอัดอ่ะ ข้าวสู้มาคนบน ข้าวทำดีดอกนี้ข้าวทำดี แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเจ้าเจ้าไปครั้ง ไอ้ข้าวเทไป ไอ้ดำกอดไว้ ไอ้ดำกอดไว้ไอ้ข้าวตีขึ้นมาก็ห้อยบน
โอ้ยตรงนั้น
ไอ้ข้าวห้อยบน ข้าวห้อยบนยังมีสิทธิ์ครับนาทีนี้มีสิทธิ์
กาแฟชนวันนี้ค่ะเดี๋ยว คู่สุดท้ายนะคะกาแฟคู่สุดท้าย
ไอ้ข้าวเธอไปบนห้อยไปบน
ตัวนี้ดูจาก
แหลมละ
กระดูกแล้วอาจารย์ว่าตัวนี้น่าจะ
ก็ควายข้าวนี่ก็จนมาไล่ควายแล้วแล้วก็กระดูกก็แข็งแล้วแต่มันก็ จืดเสี้ยงครับจืดเสี้ยงมันโรยแหลมหลายไม่ได้
มันจะมีประมาณ
แต่ข้าวมีประโยชน์
ดอกนั้น
ไอ้ได้ข้าวก็ยันน้อยบนบางหมาก็เป็นเหลืองครับเกมพลิกตอนนี้มันถ่ายก็มันพลิกเลยครับ นาทีนี้ไอ้ข้าวยุดนะ ไอ้ข้าวล่าลงได้ไอ้ เอากันไหม ค่อนข้างจะพันพ้นกับพันพ้นราคาแต่ละรุ่นแต่ละรัวพันพ้น25 นาที
จะไปสี
นี่
ใจมานะครับ
เช้าในปลายยศเริ่มอยู่เรื่อยแล้วค่ะ
ยังแข็งใจเข้าไป
จังหวะนี้ข้าวยังเป็นรองอยู่นะครับถ้าเป็นรองเลยนะ แต่ดำคลุก
ออกข้าง
ยังไม่เป่านะครับกรรมการไม่เป่ามาเดี๋ยว ได้มาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวชัดเจน ได้มาเดี๋ยวชัดเจน41 นาทีแหลมราชกับแหลมราชเป็นควายชนะแบบอืดขึ้นก็ แบบมีลุ้นมีเที่ยว โดนแหลมราชเป็นควายชนะนะครับ41 นาที ครับ โนนแหลมราชกับโนนแหลมราชใจเวลา41 นาทีเป็นควายชนะนะครับ